การกราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ลูกได้มา เจริญพระกรรมฐานอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ มันมักจะมีอาการดังต่อไปนี้เจ้าค่ะ
อะไรจ๊ะตัวอะไร
หนึ่ง
ช่างอะไรจ๊ะ
ก่อนจะเจริญจิตสบาย สอง เจริญเรียบร้อยก็จิตสงบจิตสบาย แต่ว่าอีตอน
ยังไหมยังไหม
อีตอนที่กำลังเจริญที่เจ้าค่ะ รู้สึกร่างกายมันจะเกร็ง มันจะเครียด มันจะเพลีย มันจะง่วง
โอ้โห
อย่างหลายประการแก้ไม่ตกเลย ขอบารมีหลวงพ่อช่วยสงเคราะห์กรรมฐานของลูกสักครั้งเถิดเจ้าค่ะ
เออทีนี้เอางี้ที่ต้องการฉันแก้ใช่ไหม
โอ้โหเมตตาหน่อยหลวงพ่อครับเป็นที่พึ่ง
มันมาเจริญใกล้ๆสิ จะได้แก้ให้ได้
โอ้ถ้าแก้ต้องมาใกล้ๆ
ก็ใกล้ๆนะ ถามก่อนว่าแก้บนหรือแก้ล่าง
โอ้ กรรมฐานนี่มีสองอย่างเหรอ
ใช่ใช่
กรรม อ๋อ
สมถะภาวนาอยู่ชั้นล่างวิปัสสนาภาวนาอยู่ชั้นบน
โอ้แวะไปเลยเหรอเนี่ย ไปน้ำขุ่นๆเลย
น้ำใสก็แทงหลังหักสิ
โอ้ เออกราบกราบเออ
อย่างนี้ที่
ช่วยด้วยเออครับ
ถ้าอาการอย่างนั้นเกิดขึ้นคลายอารมณ์ซะ
โอ้
อย่าให้เครียดอย่างนั้นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าอัตตกิลมถานุโยคจะไม่มีผลนะ
โอ้
ผิดทางเลย
ครับครับครับ
พออาการเริ่มเครียดปั๊บปล่อยอารมณ์เลยปล่อยอารมณ์ตามธรรมดาให้ว่างไปเปล่าๆปล่อยอารมณ์ปกตินะ
โอ้ ครับครับครับอ๋อเอาเอาจริงเอาจังเกรงมากก็
เกินไป
โอ้
เป็นอัตตกิลมถานุโยคไม่ใช่หนทางบรรลุมรรคผล
ไอ้ที่เขาลือก็บอกว่านั่งกรรมฐานวิกลจริตอะไรต่ออะไรนี่เพราะ
อย่างนี้นี่
อ๋อ
คือกันเนี่ย
ครับครับ
บรรลุเร็วไปหน่อย
ครับ